<laughs> ก็วันนี้เป็นผมกับเกม gtav นะฮะ ซึ่งตอนนี้ผมก็ไม่รู้จะไปทำอะไรด้วยนะ แล้วนี่เรามาเกิดที่ไหนเนี่ยคราวก่อนเราตายใช่ไหม หรือเปล่า ที่นี่โรงพยาบาลปะ ทำไมถึงชอบโทรมา ผมไม่ค่อยชอบเล่น fivem เอ้ยไม่ใช่ fivem เลย จี ที เอ มันชอบมีคนโทรมาเรื่อยๆ รำคาญ โอเค ไม่รับเว้ย งั้นงั้น ช่วงนี้ไม่ค่อยมีเกมอะไรเล่นด้วยเราก็ไม่ค่อยสบายด้วยไปร้านตัดผมดีกว่า ร้านตัดผมอยู่ข้างหน้า ร้านไหนวะ
Sorry, huh? I didn't know it was you.
Hair on แหม
Hey, man, what's up?
มาวิก
Not this again, please. I'm not wasting my life.
หล่อเหมือนกันเนี่ยทรงเนี้ย ตัดดีไหม มีคนตัด อยู่
Looks good.
Yeah, I like it.
Now, I'm telling you, if you don't sleep in that hairnet, you're gonna wake up with your brains in your pillow, dig?
อื มเบิ่มเบิ่มคือลือ
All right, I hear you.
See ya.
ไอ้แม่ค้าจะตัดให้ผมไหม ทรงนั้นก็เท่เลยนะ
Sit, sit. I will take care of you, honey.
อ่า ตัดให้ด้วย เข้าก่อนมีปะ ยังไงวะ อ๋อ เอาทรงแบบเมื่อกี้เท่ดิ ไม่ เอาทรงนี้ แล้วเราหันซ้ายหันขวาไม่ได้เหรอ หันไม่ได้ เยี่ยมไปเลยนะ ทรงนี้เหมือนสมองเลย อ่ะ อันนี้แล้วกัน
Ooh, ooh. <laughs> Oh, yeah. It, it's fine.
ฉับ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 
Yep.
อ๋อ เท่เท่ พอ พอใจละ หน้าเข้ม เลยจากทรงที่ไม่เข้ม
Thanks for stopping by.
จากหน้าไม่ค่อยเข้ม เพราะว่ามัน ทรงผมมันดูแบบเด็กน้อย พอตอนนี้แบบ save save เออ save ไป อ่ะ อ้าว ออกไม่ได้อีก ไม่รับเว้ย ไปร้านปืนกัน สองบล็อกข้างหน้า
I can't wait to show you my fixed gear bike.
เอ๊ะ ทำไมขึ้นอยู่ข้างบน ร้านไหน อันนี้อ่ะ ไหนวะ ไหนล่ะ จอดนี่เลย อ๋อ แอมโมอยู่ตรงนี้ เอาประตูนี้ ชโบ ร้านปืน มีอะไรขายบ้าง นี่มันเสื้อเกราะไม่เอานะ
Protecting yourself is important.
เอาปืน อันนี้ก็มีแค่ปืนกระบอกเดียวฮะ อัน นี้ก็ได้
You have good taste, I can tell.
ซื้อไม่ได้อีก ตังค์ไม่พอ
Enjoy what's left of society.
ปล้นได้ไหม ไม่เอา เดี๋ยวตาย ตายงงโห อ๋อ ในร้านวิ่งไม่ได้ โอเค ร้านขายยาไม่น่าจะเปิด อ่ารับรับ
Franklin!
Hey, what's going down, homie?
พูดมาก
The market, my boy. Liquidity's a bitch. Get over here so I can give you the new repo list.
All right, dog. I'll be around when I get a chance.
เราก็มีบ้านของเรา มันบอกให้ไปภารกิจ เอส อย่าง เคยเล่นแล้วอะไม่อยากเล่นซ้ำ <laughs> ขอแบบทำงานอิสระ และไอ้ที่เป็นรูปวิดีโอนี่คืออะไร ไม่เคยไป อ๋อ โรงหนัง ไม่เอา เคยมาแล้ว จำได้มันมีซอมบี้หรือเอเลี่ยนนะ โรงหนังเนี่ย ใช่ปะ
That is your name now, right? Shit.
ไหนละ ซอมบี้กับ เอ้ย จำว่ามันมีฮาโลยืนอยู่แถวๆนี้
Hell yeah, brother. The band is crushing it.
ฮาโลที่เป็นเกมอ่ะนะ เอ้า ไม่มีนี่ น้ำนี่กินได้ปะ กินได้ หยดตู้ แล้วได้กระแป๋งออกมาหนึ่งอัน ไม่รู้กินน้ำอะไร แต่ก็ซื้อไปนะ
Damn, that hit the spot.
เขายืนทำอะไรกันอ่ะ
More and more doctors have said that we need breast milk into our thirties.
อ่ะ ยืนขวางแม่งตรงกลางเลย
Whatever.
อ้าว หนีหมด วัด
Hey, stop see me at the Improv.
ขับรถไปทั่วๆ ไม่เคยสำรวจแมปแบบจริงๆจังๆเลย บีบแต่กดตัวอะไรไม่รู้เลย จำไม่ได้ <laughs> ไม่ได้เล่นนานแล้ว นานนาน อันเก่าก็เล่นไปไกลไกล อันนี้ก็
Gonna need some world-class bitches for Morgan Chester.
พอแล้ว ไม่เล่น ละ <laughs> ไม่เล่นซ้ำ มา เป็นไงขับรถไม่ชนเลย เก่ง
Hey, darling, I ain't seen you in forever.
Man, you got off lucky, homie.
ขับรถชิวๆ
Swimming before the N B A?
ตอนนี้ก็เที่ยงคืนก็ชิวจริงอะนะ ในเกมก็ไม่รู้กี่โมงละ ชิวๆแล้วกัน ขับรถชิวๆ เอ๊ะ เอามาทำอะไรกัน นี่มันเป็นแก๊งเหรอ ชนแม่ง เลยมีปืนไหม
You gotta watch out, fool.
มีปืนไหมไม่รู้แต่มีตังค์ ลงไปเอาตังค์ได้ไหมแต่แม่ง เฮ้ย เอาแล้ว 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 ชน
Crap.
โอ้ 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 มันยิงใส่ โอ้ โอ้ ตีน ตีน <laughs> ติดดาวด้วย ยังไม่ทันทำอะไรเลย ใจเย็น ปืนก็ไม่มี อาวุธไม่มีอะไรทั้งนั้น ตายซะ ตาย
Damn, popo, shit.
ตำรวจช่วยด้วย ปล่อยสัตว์ซีแง่แล้ว
Man, sorry about that.
โอ้ย มันเอารถแมงสาบมาล่า ตำรวจ ตำรวจอยู่ไหน ร้อยใครแน่ ไฟฟ้าตำรวจช่วยด้วย ตำรวจช่วยหน่อย นั่นแหละมันรัวใส่ตำรวจแล้วตำรวจจะสู้ไหม ทำไมตำรวจมันล่าเราฟะแล้วไอ้นั่นล่ะ มันมีปืนนะมันยิงปืนใส่อ่ะ สองมาตรฐานนี่ว่ะดูดิมันลงมายิงเราวะเนี่ย อ๋อมันยิงศัตรู ใช่ปะ ใช่ไหม อ๋อแม่งเบียดไปขับเบียดแสดงว่ามันเอาเรา มันจะเล่นเรา ใช่ไหมตำรวจจะเล่นเราใช่ไหม สองดาวแล้วนี่ เพื่อจะแอบขโมยได้ปะวะมันดักหน้า เราแอบตรงนี้เนียนไหม เนียนปะวะ มันอ้อมอ่ะ โอ้โหโดนยิงตัวพุนเลย ดาวมันจะพริบอยู่นะมันน่าจะหาเราไม่เจอ ใช่ หรือเปล่า ชิแม่งหาเจอเฉย what the fuck ชนแม่งเลยไปด้วยเลย
Man, I'm sorry, fool.
รถก็โง่ เราเนี่ยขับรถเก่งตายเกมเนี่ย เอานี่มันอะไรวะเนี่ย นึกว่าแม่น้ำจะได้ว่ายน้ำเฮ้ยไม่ใช่เหรอ ต่อใต้สะพานจะเจอไหมอะ ข้างหน้าเป็นทางไปปะวะ มีคนยืนทำอะไรกันอยู่ด้วย จะเจอเราไหมเราอุตส่าห์แอบแล้วนะ เนียนกิ๊บ อ่าหายไปแล้ว คน ดูหน้าโดนยิงหัวหัวแหกเลย <laughs> เหมือนซอมบี้เลยวะ เขายืนทำอะไรกันอะเป็นแก๊งเหรอ ใช่เป็นแก๊งแก๊งป่าวะด่าแล้วมันบอกให้เราไปละ ด่าเดี๋ยวมีปืนเดี๋ยวมายิง
Would you come on down?
น่าเลยวะน้ำเหรอ อ่ะนี่ไม่ใช่ปุ่มบีบแต่นี่หว่าปุ่มบีบแต่ปุ่มไหนล่ะ
Start, you piece of crap.
รถจะเจ๊ง นี่มันคืนเพลงทั้งนั้นเลยดีนะปิดดนตรีไว้
I'm pissed off.
ขึ้นไปกระทืบจะสู้ได้ป่าวะ
Shut up.
<laughs> เลือดอันน้อยนิดของเรา ไต่ได้ปะไม่เห็นจะไต่อะไรได้กับใครเขาเลย
Crap.
ไต่ขอบอะไต่ขอบไม่ได้อะ
The fuck?
เครื่องยังไม่เจ๊งของรถรุ่นในยี่ห้ออะไรเนี่ย ทนอย่างทนไม้ทนมือทนตีนดิ
Oh, shit.
พอมันเจ๊งแล้วล่ะ เดี๋ยวหารถคันใหม่ก่อน ขอบคุณนะที่เอารถมา เสิร์ฟ
Nobody needs to get hurt, all right?
อ่ะเอารถคันเก่าฉันไปได้เลยนะ
Fucking bitch! Man, screw this.
อ่าด่าเราเหรอหน้าตัวเมียเหรอไม่ใช่ ช้า ช้ามาก คันนี้ดูดีนะ ขอได้ปะ เอากันดื้อๆเลย ตรงๆเลย
What the hell was that?
เอิ่ม อันนี้ดูเทพอ่ะ อันนี้เฟี้ยวอ่ะ ลงมา ไอ้โง่
That ain't good. Motherfucker!
ไอ้แรงกว่า จะแข่งเหรอ เบียดเลย <laughs> ขับรถชิวๆกันไป วิ่งได้เท่าไหร่ก็ไม่รู้ ไม่มีจำนวนไมล์บอก เอ้ย จำนวนความเร็วบอก งั้นงั้น ท้ายรถเมื่อกี้เหมือนหัวกะโหลกเลย แต่ไม่ใช่ มันแค่รถผสมปูน เอ้ย รถเทปูน ถ้ารถทัวร์ล่ะ หรือสิบล้อ เอา
Fuck.
มองไม่เห็น <laughs> ว่าจะมองสิบล้อ ไฟท้าย ไฟท้ายไม่เบรกละ ไม่ขึ้น แต่ว่าแหกหมดละ นี่แงน เบียดข้างหน้าดีไหม เบียดไหม เบียด
My car, you damn moron!
เบียดมอไซค์ เบียดมอไซค์ ไม่โดนหรอ มอไซค์หักหักหลบ มีนกด้วย นึกว่ารถถังตกใจ เจอสิบล้ออีกแล้วนะ มีหมามีแมวไหมข้างทางอ่ะ อยากไปดูจัง เฮ้ยเฮ้ยตัวอะไรอ่ะ หมาเหรอ โอ้ยหมานอนทับเลย แผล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  ไล่สังหารหมาแมว นี่วิธีการขึ้น เอ้ยลื่นทรายเหมือนกันเนี่ย ตำรวจเข้ามาทำอะไร
You can't be here. Back up.
โอเค โอเค
Situation resolved.
ขับรถขึ้นไปข้างบน ที่นี่คืออะไร ติด <laughs> ติด กระโดดขึ้นได้ไหม กระโดดได้ ตำรวจมาสูบบุหรี่ เอาหน้าต่างนี้เข้าไม่ได้เหรอ ข้างบนนี่คืออะไร มีอะไรให้เก็บไหม เครื่องอะไรวะ เครื่องควบคุมรถไฟ รางรถไฟเงี้ยเหรอ ไม่มีอะไรสักอย่าง มันก็มีของให้เก็บ อ๋อ สไลด์ อ่ะ เข้าทางนี้ รถไฟว่ะ ขึ้นได้ไหมอ่ะ อ๋อ รถไฟขนของ
Let's go.
ขับรถตามรถไฟจะทันไหม อยากลองดู ไปไหนแล้ว อ้าว หายไปแล้ว เฮ้ย รถไฟหายไปแล้ว ถามจริง หายไปไหนอ่ะ เมื่อกี้แป๊บเดียวเอง เนี่ย เนี่ยรถไฟ กระโดดข้ามเลยปะ อืม อ๋อ บีบแตรจอดหน้ารถไฟ อืม แข็งแกร่งติดเลย <laughs> โดนรถไฟชน อ๋อ บีบแตรกด E เฮ้ย ล้อเรามันบู เดี๋ยวไปหารถใหม่แล้ว ขึ้นถนนกันไปหารถ มีไหมแถวนี้ เหมือนจะไม่มี ล้อหลัง ล้อหลังไม่หมุนแล้ว <laughs> โดนรถไฟชนทีเดียวบู้เลย รถใครอ่ะ เขามาจอดเลยไว้ตรงนี้ ถึงจะเก่าไว้หน่อย แต่ก็น่าจะขับได้ แงะเลย ไม่มีตำรวจหรอก เอานึกว่าถนนขึ้นมานึกว่าเจอถนนไม่ใช่เหรอ เครื่องมือของคุณ ติดหินไปเลยหนึ่งดอก
Damn.
ติดเรียบร้อย ต้องไปที่ถนนข้างนอก ต้นไม้ ต่อยได้ ไม่ได้ ห้างนี้เข้าได้ไหม เติมเลือดซะหน่อย ซื้อน้ำโซดา จำได้ว่ามันเพิ่มเลือดปะ ก็ไม่นี่
Man, that was just what I needed.
อ๋อเพิ่ม เพิ่ม ห้างสรรพสินค้าที่เข้าไม่ได้ รถก็ไม่มี สักคันเดียว จะมีคน ยืนมองหน้าเขาดีกว่า
Hey, dude.
No me da pena pagar por esto.
Hola.
Es mejor que nada.
Ya lo creo.
เอ๊ะ นี่มัน
¿Y qué haces, hijo de la gran chingada?
ข้ามอะไร เออ มันควักอะไรอ่ะ อ๋อ มือถือ
Te voy.
ตายซะ โอ้ เจอรถแหละ ขอบคุณนะ ที่เอารถมาเสิร์ฟ
Fucking liberal.
You know what? Fuck this.
อย่า อย่า นี่รถฉัน ถึงจะแค่แป๊บเดียวก็เถอะ
Citizens reporting an assault on a civilian on Sonora Freeway and San
ขึ้น ขึ้นข้างบนเลย หนีตำรวจ
Damn, five oh.
โอ้โห รถอย่างต่ำ ตำรวจมาแล้ว เดี๋ยวแป๊บลมชมวิว มีคนขึ้นมาทำอะไรกัน ด้วย หาไม่เจอหรอกไอ้หนุ่ม ที่อยู่จุดสุดยอด หลบตำรวจแบบเนียนๆ หาไม่เจอหรอก ขับไปขับมานั่นแหละ ตำรวจมันขับแค่ถนนเมนหลักว่ะ ไอ้พวกถนน โอเค แม่งเข้ามาแล้ว <laughs> เออมันจะขึ้นมาแล้ว หรือเปล่า โอเค มันไม่ขึ้น มันหายไปแล้ว ไหนลงไปดูวิวบ้างดิ นายดูอะไรกันเนี่ย มาดูด้วยสิ เอ้า อะไรวะ ชนนิดเดียวได้เงิน What? โอ้โห ซูมได้ไม่ชัดเท่ากับกล้องมือถือยุคนี้นะ ยุคนี้บนยอดเขาคนกำลังซ้ำกันดิ มองเห็นด้วย อันนี้ก็ยังกลัวไม่เลิก ไปดีกว่า อยู่ที่หนึ่งข้างหน้า อยากรู้ว่ามีอะไร รถโคตร รถโคตรปัดเลย นิดๆหน่อยๆ คนกำลังเดินทาง เดี๋ยวด้านข้างชนหรอก ไม่ยอมหลบรถ เอ้า อะไรอ่ะ ดาวขึ้นมาจากไหนอ่ะ
Citizens report four fifteen north of uh,
What?
Sonora Recycling Center.
ดาวขึ้นมาจากไหนวะ
Damn the popo shit!
เราไม่ได้ทำอะไรนี่ เราแค่บีบแตร <laughs> บีบแตรก็นับเหรอ ไม่มีควันออกเลย แต่ละตำรวจไม่เห็นมีเลย โอ้ซั่วข้างหน้ามีร้านตัดผมนะครับ ตุ้มตุ้ม ใครมันร้องวะตัวเราร้องเหรอ ออกไปถนนเจอตำรวจแน่นอนต้องสืบเลย เดี๋ยวนะมันมาหาเราเหรอ ก็ไม่นี่มันก็ขับเลยไปเลยมาตอนนี้ก็หายต่อมแล้ว <laughs>
Man, fuck this shit.
รถตีลังกา เฮ้ยมีหมาด้วย น้อนน่ารัก ขอหมาแล้วกันนะ
Screw you!
อัพ แม่งเลย
This don't make no fucking sense.
หายไปแล้วน่ะ โทษทีนะ หมาหมาหมาอยู่ไหนอ๋อหมายังอยู่นู่น ไล่ชนหมาไปทั่ว ตามมาไหม ไม่มาเลย ร้านปืนว่ะ เฮ้ยเรากินแบบเลือดเราก็หายไป
What's up, bro?
You said it. Hello.
Man, you a genetic experiment gone wrong, dawg.
คุยด้วยก็ไม่คุยให้ตายสิ ยิงกันแล้วกัน ตอน นี้เรามีตังค์อยู่กี่บาทแล้ว
You clearly ain't from around here.
เราสามารถซื้อปืนได้ยัง แล้วก็บอกเลย
I mean, you either want it or you don't,
สามร้อย ห้าสิบ โอ้
right? I'll see you later.
ต้องสักคนแล้วปะ <laughs> ต้องสักคนแล้ว เราเนี่ยมันยากจนจริงๆหายไปไหนแล้ว เฮ้ยแมว นอนนอนนอนน่ารักจังเลย หัว <laughs> แมวมีตังค์ไหมขอตังค์หน่อย ข้างบนนี้ไม่มีใคร แอบได้เหมือนกันตำรวจ มันปีนได้ปะวะ เอ้าจะลงอ่ะลง คนหายไปไหนกันนะคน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  เฮ้ยมีรถด้วยว่ะเอาได้ปะเนี่ย เดี๋ยวนะ มีหมาด้วยเหรอ ไหนล่ะ ไหนหมา หมาอยู่ไหน อยากเจอจัง เฮ้ย หมาเกิดใหม่ นายคือคนดงซวย เดี๋ยวหมามันจะกัดกูป่าวะ ลอง
Whatever. Do you want me to get the law on you?
คุยกับใครคุยกับหมาคุยกับเรา
I'm calling the goddamn cops.
And people say I'm a disgrace to society?
Can you come arrest this idiot?
เอ้า อะไรวะ
We have
Hey, what's up, homie?
a civilian requiring
Hey, hey.
เอาตังมา
on um, Zancudo Avenue in Sandy Shores.
อะไรวะ แค่ยืนตรงหน้าแล้วคุยด้วยไหม แจ้งตำรวจ What the fuck บ้าปะเนี่ยเกม โอ้ย โง่ ย่อยังไงวะ จำไม่ได้ ขึ้นข้างบนน่ะ ทำไงอะ
Suspect last seen on uh, Zancudo Avenue in Sandy Shores.
ที่ขึ้นอยู่ไหนอะ ที่เรามาอยู่นู่น ตำรวจมาแล้ว โดนยิงอีกแล้วเนี่ย อืม ไปหลบหลังร้านขายปืนเลยอะ สวัสดี จ้า
I got enough problems without serving a known fugitive.
This ends now! Look at that.
Every time.
You made me pull out my gun.
It is over.
ไม่ ยอม ยอม
Officers report a criminal.
ยิง แม่งเลยโดนเจ้าของร้านยิง เจ้าของร้านเองมันเร็ว เร็วมาก